สวัสดีพี่น้องคริสเตียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับ เพลงเมื่อกี้นะครับที่เราได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าบอกว่า เมื่อทุกคนอยู่ในสวรรค์นะครับ ในวันนั้นจะมีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก สำหรับพวกเราที่นับถือพระเจ้าและเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนนะครับบางครั้งเราใช้คำว่าคริสตชนคริสตชนนะครับคือคนที่นับถือพระเจ้าเนี่ย สวรรค์คือความหวังสูงสุดของเรา วันนี้นะครับ เมื่อผมได้มีโอกาสได้เตรียม ห้องประชุมเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาตอนประมาณหกโมง ห้าโมงกว่าๆเนี่ย ผมมามองดูภาพของคุณยายนะครับที่ที่พี่น้องเห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับ ลูกหลานที่มาในวันนี้ทุกคนนะครับ ภาพความทรงจำของคุณยายเนี่ยเป็นอะไรที่สำหรับบางคนประสบการณ์ของแต่ละคนกับท่านก็แตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยเมื่อผมคิดถึงท่านนะครับเห็นรูปของท่านตอนที่ท่านยิ้มเนี่ยผมคิดถึงครอบครัวนี้นะครับน้องมะเหมี่ยวก็มักจะพา ครอบครัวมาพี่ทรายเองนะครับที่นับถือพระเจ้าก็พาลูกสาวมานะครับพร้อมด้วยกันกับคุณยาย เดินเข้ามาเป็นกลุ่มพร้อมกับหลานๆนะครับเป็นภาพจำที่ผมเห็นว่าครอบครัวนี้คือครอบครัวที่ถามว่ามีฐานะทางสังคมร่ำรวยไหมก็ไม่ใช่นะครับ ในฐานะที่ปานกลางด้วยซ้ำนะครับ แต่ในวันอาทิตย์เนี่ย ครอบครัวนี้พาคุณยายนะครับที่ผมเรียกว่าคุณยายลำจวนเนี่ยก็มานมัสการพระเจ้า แล้วก็ได้ข่าวนะครับว่าสุขภาพของท่านก็แย่ลง นานหลายเดือนนะครับทำให้พี่สายที่เป็นลูกสาวนะครับก็ดูแลคุณแม่นะครับจนวันนี้ ที่เรารู้ว่าท่านก็จากพวกเราไป บทเรียนที่อยากจะนำมาถึงพวกเรานะครับเรื่องราวต่างๆของการใช้ชีวิตในโลกนี้ สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนบทเรียนวันนี้จะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับ ญาตินะครับของคุณคุณยายลำจวนหรือคุณแม่ลำจวนที่มีโอกาสเข้ามาร่วมงานไว้อาลัยวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อคิดให้กับท่านด้วยนะครับว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยมองเรื่องของความตายนี้อย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมอยากจะ นำพระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ พวกเราเชื่อว่าพระวจนะคือ สิ่งที่พระเจ้าได้สั่งสอนเราไว้เป็นสัจธรรมที่เราจำเป็นจะต้องยึดถือและปฏิบัติในการใช้ชีวิตนะครับ ดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าทั้งคุณยายนะครับที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ท่านก็เดินชีวิตกับพระเจ้านานหลายปีนะครับและเมื่อร่างกาย ของท่านได้จากพวกเราไปแล้วจิตวิญญาณออกจากร่างกายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตวิญญาณนะครับ พระวจนะของพระเจ้าจากปัญญาจารย์บทที่เจ็ดในข้อที่สอง พระคำของพระเจ้าบอกว่าไปบ้านที่มีการไว้ทุกข์ดีกว่าไปบ้านที่มีงานเลี้ยง ทุกท่านคิดยังไงครับจากสิ่งที่ผมอ่านเมื่อกี้ ไปบ้าน ที่มีการไว้ทุกข์ดีกว่าไปบ้านที่มีงานเลี้ยง ปกติแล้วมนุษย์เราเนี่ยชอบงานเลี้ยงใช่ไหมครับชอบสังสรรค์เฮฮาชอบอะไรที่มันสนุกสนานนะครับ บางคนคิดว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อความสุขในโลกนี้ แต่พระวจนะของพระเจ้าพูดแตกต่างกันออกไปสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนกลับพูดตรงกันข้ามนะครับบอกว่าให้เราไปบ้านที่มีการไว้ทุกข์โศกเศร้าเนี่ย ดีกว่าไปบ้านที่มีงานเลี้ยงเอ้าเหตุผลคืออะไรล่ะอ่านต่อนะครับ เพราะความตายเป็นจุดหมายปลายทางของทุกคน ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ควรใส่ใจในข้อนี้ เหตุผลก็คือว่าผู้เขียนนะครับหนังสือปัญญาจารย์ที่เราเรียกว่าหนึ่งในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย กษัตริย์โซโลมอนหรือว่ากษัตริย์โซโลโมนะครับเป็นคนที่ มีความเฉลียวฉลาดมากนะครับพระองค์มองชีวิตบั้นปลายของพระองค์ ว่ากันว่านะครับหนังสือปัญญาจารย์เป็นหนังสือที่ท่านเขียนพระองค์เขียนตอนที่พระองค์ก็แก่ชราแล้ว ทุกท่านครับ คุณยายจากเราไปเพราะชรา วันหนึ่งท่านและผมก็จะชราเหมือนกัน วันหนึ่งร่างกายของเราที่เคยแข็งแรงนะครับพี่น้องที่นี่ก็ทราบว่าผมก็ชอบเล่นกีฬาชอบเล่นชอบเตะบอลนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ขึ้นรุ่นอาวุโสละเวน วี ไอ พี ละ เดี๋ยวก็จะแก่ไปเรื่อยๆร่างกายก็จะโรยราลงนะครับ เพราะความตายเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตคน นั่นแหละครับ พระเจ้าในความเชื่อของคนที่เป็นคริสเตียนและพวกเราที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วเนี่ยพระเจ้าบอกว่ามางานแบบนี้ดีกว่าไปงานเลี้ยงนะครับเพราะมางานแบบนี้มันทำให้เราเริ่มคิดถึงชีวิตจริงๆท่านที่รักครับวันนี้ผมอยากจะนำบทเรียนสั้นๆนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ให้กับพวกเรา นำไปคิดนำไปใคร่ครวญนะครับ ผมอยากจะให้หัวข้อบทเรียนวันนี้ว่าข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงในชีวิต ข้อเท็จจริงในชีวิต อะไรคือข้อเท็จจริงในชีวิต ข้อเท็จจริงมีความหมายว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ เกิดขึ้นหรือเป็นไปนะครับที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงใดๆได้เราเรียกว่าข้อเท็จจริง เช่นนะครับเมื่อเราเอาอะไรโยนขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงที่จะตามมาก็คือว่าเมื่อมันโยนขึ้นไปแล้ว มันก็จะตกลงมา อันนี้คือกฎที่เราเรียกว่าข้อเท็จจริง ชีวิตก็เป็นแบบนั้นชีวิตของเราทุกคนมีข้อเท็จจริงของชีวิตอยู่ มีข้อเท็จจริงอยู่ เกณฑ์ เกณฑ์ที่จะวัดนะครับว่าเรามีความเข้าใจในข้อเท็จจริงของชีวิตหรือไม่ อยู่ที่ว่าเรากำลังใช้ชีวิตของเราอย่างไรในตอนนี้นะครับ ความจริงของชีวิตบางคนไม่เอาใจใส่ชีวิต พี่น้องครับท่านเห็นท่านเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรายล้อมเราไหมครับ พี่น้องคริสเตียนและแขกผู้มีเกียรติผู้มาเยี่ยมเรา เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไหมครับบางคนเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนสนามเด็กเล่นนะ ใช้ชีวิตเหมือนสนามเด็กเล่นคืออะไรไม่ได้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะแอลกอฮอล์นะครับเยอะแยะไปหมดเลย ดื่มแอลกอฮอล์ทั้งที่เราเองก็รู้ว่านะครับสุขภาพก็แย่ลง เพราะเครื่องดื่มอะไรแบบนั้นและจะประสบอุบัติเหตุทุกคนรู้ข้อนี้หมดแต่ทำไมอะครับ ไม่ได้ตระหนักถึงข้อเท็จจริง ตกลงแล้วเนี่ยเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ทำไม เมื่อเราไม่สนใจความจริงของชีวิตนะครับเราก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสนุกสนานหรือพยายามที่จะสร้างสิ่งต่างๆนะครับในโลกนี้ทั้งที่เราก็ทราบนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทิ้งสิ่งต่างๆในโลกนี้ไป วันนี้ผมอยากนำเสนอทุกท่านนะครับในข้อเท็จจริงสามเรื่องสั้นๆนำไปคิดใคร่ครวญพิจารณานะครับเป็นข้อเท็จจริงที่เราทุกคนต้องเจอนะครับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับเด็กไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มผมถือว่าผมเป็นคนหนุ่มแล้วกันนะครับหรือผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงแบบนี้เกิดขึ้นกับเราทุกคนสามสิ่งด้วยกันนะครับ สิ่งที่หนึ่งครับผมอยากจะนำพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือสองโครินธ์นะครับสองโครินโตครับบทที่สี่ สิ่งแรก อยากจะนำพวกเราถึง ข้อเท็จจริงที่พระเจ้าได้กล่าวถึงไว้เกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์นะครับ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดครับจนถึงข้อที่สิบแปด ข้อนี้บอกว่า เหตุว่าการทุกข์ที่เบาบางของเรานั้นซึ่งรับอยู่แต่ประเดี๋ยวเดียวจะกระทำให้เรามีสง่าราศีใหญ่ยิ่งนิรันดร์ ด้วยว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่แลเห็นอยู่แต่เห็นแก่สิ่งของที่แลไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งแลเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่แลไม่เห็นนั้นต่างหากที่อยู่ถาวรนิรันดร์ สิ่งแรกครับผมอยากจะกระตุ้นความคิดของพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับและพี่น้องที่รับชมผ่านทางออนไลน์ด้วยนะครับก็มีพี่น้องในคริสตจักรของเราที่ไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับพวกเขาก็อยากจะฟังคำเทศนาอยากจะร่วมนะครับงานพิธีไว้อาลัยนี้เหมือนกัน อย่างแรกนะครับอยากจะกระตุ้นความคิดของเราตามข้อที่ผมอ่านก็คือว่า อะไรก็ตามครับที่เราเห็นได้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ถาวร อ่าไม่ถาวรนะครับ ไม่ถาวรมีความหมายว่า ไม่จริงจังเป็นนิจนิรันดร์ เมื่อกี้ผมพูดถึงร่างกายของมนุษย์เรา จากพระคำของพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพูดถึงชีวิตของมนุษย์ พี่น้องครับฟังฟังผมนะแขกผู้มีเกียรติด้วย และเราฟังพระวจนะของพระเจ้าว่าพระเจ้าพูดถึงชีวิตของมนุษย์เนี่ย ที่ที่ผมบอกว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นได้จับต้องได้เนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่ไม่นาน เกือบทุกศาสนาก็สอนแบบนี้นะครับในพระธรรมสดุดีนะครับ หรือบทเพลงสรรเสริญบทที่เก้าสิบ ในข้อที่สิบ ในชั่วอายุของข้าพเจ้ามีสักเจ็ดสิบปีเท่านั้น นี่คือข้อเท็จจริงครับ เจ็ดสิบปีเท่านั้น และแม้ว่าจะมีกำลังมากก็จะยืดอายุไปอีกแปดสิบปี โอ้ พี่น้องครับ และแขกผู้มีเกียรติญาติของคุณยายลำจวนทุกท่าน ครั้งล่าสุดที่ผมไปเยี่ยมคุณยายนะครับ ครั้งล่าสุดเลยนะผมก็ไปกับคุณอิสรพันธ์นี่แหละครับเราไปเยี่ยมคุณยายกัน คุณยายจำผมไม่ได้ น้องพี่สายเนาะ คุณยายจำผมไม่ได้แต่ท่านยิ้มทุกคนที่รู้จักท่านก็จะรู้ว่าท่านยิ้มตลอดไม่ว่าใครเข้าไปหายิ้มนะครับเสร็จแล้วท่านจำไม่ได้แต่สิ่งที่ท่านทำน่ะมือของท่านจะอย่างนี้ตลอดเลยนะเหมือนกับท่านเหงาใครก็ได้ที่ไปหาท่านน่ะ ท่านเหงาอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ผมเข้าใจว่าท่านก็เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับเนาะ แต่สิ่งที่เป็นภาพจำเมื่อผมไปเยี่ยมท่านครั้งสุดท้ายเนี่ย คือเมื่อท่านเจอเราเนี่ยท่านท่านคงไม่รู้หรอกว่าเราคือใครจำชื่ออะไรไม่ได้หรอกแต่แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าวัยของท่านวัยชราของท่านนะครับขอแค่ได้จับมือ นี่คือความสุขของท่านละ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ยแค่นี้ ผมเล่าเรื่องนี้เพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจความจริงอันแรกของชีวิตครับ อะไรก็ตามที่เราเห็นได้เนี่ย คือสิ่งที่อยู่ไม่นาน ครั้งหนึ่งคุณยายลำจวนผมเชื่อว่าท่านเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงผมเคยคุยกับป้าเจี๊ยบนะครับป้าเจี๊ยบเคยเล่าให้ฟัง คุณยายแข็งแรงทำงานหนัก ตอนที่ท่าน เลี้ยงลูกอะนะพี่ป้าเจี๊ยบเคยเล่าให้ผมฟัง แต่มีวันหนึ่งครับคุณยายนั่งอยู่บนโซฟาอันนั้น ญาติญาติคงจะคุ้นเคยโซฟาอันนั้นเมื่อญาติญาติไปเยี่ยมคุณยายลำจวนนะ พี่สายเก็บโซฟาอันนั้นไว้นะพี่นะ โซฟาอันนั้นที่ยายนั่ง สิ่งต่างๆที่ยายยายจำอะไรไม่ได้แล้วล่ะบางทีผมคุยกับ พี่สายคุณยายก็เดินไปเดินมาโดยไม่รู้ด้วยซ้ำบางทีออกหลังบ้าน สุขภาพแย่ลง วันหนึ่งนี่คือความจริงของชีวิตครับ เราทุกคนอายุมากสุดแปดสิบปีพระวจนะของพระเจ้าบอก กำลังที่ตนอวดนั้นย่อมประกอบไปด้วยการยากลำบาก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนี้คุณยายมีปัญหาสุขภาพเรื่องของอัลไซเมอร์นะครับความจำ บางคนมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆละ ห้าสิบหกสิบ นี้เริ่มมาแล้วนะครับ พระคำของพระเจ้าบอกว่า กำลังที่ตนอวดนั้นก็ค่อยๆประกอบไปด้วยความลำบากความทุกข์เพราะไม่ช้าก็จะเสียไป และข้าพเจ้าทั้งหลายจะล่วงลับไป ท่านที่รักครับพี่น้องคริสเตียนทุกท่านโดยเฉพาะเลยสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียน ระวังชีวิตของเราให้ดีนะครับ พระคำของพระเจ้าเตือนสติเราว่าถ้าเรามีอายุยืนถึงแปดสิบปีก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ สัจธรรมอันแรกก็คืออะไรที่เราเห็นได้สัมผัสได้มันไม่ยั่งยืนเสมอไป วันหนึ่งเราจะล่วงลับไปนี่อันแรกนะครับข้อเท็จจริงอันแรกคือว่าอะไรที่จับต้องได้เห็นได้เป็นสิ่งที่อยู่ไม่ถาวร สิ่งที่สองครับ ทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมที่นี่ ผมอยากจะให้ทุกท่านคิดถึงร่างกายของตัวเองเป็นพิเศษ เมื่อกี้ผมพูดถึง สิ่งของที่เราจับต้องได้อะไรก็ตามนะครับมันอยู่กับเราไม่นานหรอก อันที่สองเนี่ยอยากจะให้คิดถึงร่างกายของคุณยายเป็นพิเศษนะครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังจากพระคำของพระเจ้า พระเจ้าบอกเราว่านะครับ จากพระคัมภีร์ไบเบิลที่คนที่เป็นคริสเตียนเชื่อที่พวกเราเชื่อเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยประกอบไปด้วยสองสิ่ง สิ่งที่หนึ่ง คือประกอบด้วยสิ่งที่เป็นสสาร สสารที่พูดถึงก็คือร่างกายนะครับหรือดิน เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์จากผงคลีดินนะครับ ในหนังสือปฐมกาลบทที่สองในข้อที่เจ็ดนะครับ แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ทรงปั้นมนุษย์จากผงคลีดิน อันที่สองผมอยากจะนำพี่น้องคิดถึง ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับร่างกายร่างกายเป็นดินพระเจ้าปั้นมนุษย์เราจากดินนะครับและทรงระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปทางจมูกของเขามนุษย์จึงมีชีวิตอยู่ ท่านที่รักครับ ถ้าโลกเรามันร้อนเกิดทฤษฎีบิ๊กแบงแตกออกมาแล้วโลกมันเย็นอะไรแบบนี้นะครับตามโรงเรียนต่างๆที่เราเรียนกันนะครับผมก็เรียนนะ สิ่งมีชีวิตอันแรกเกิดขึ้นจากไหน เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมักจะถามตลอดนะครับกับตัวเองว่าเอ๊ะสิ่งมีชีวิตจุดแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง กว่าที่จะวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ย มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มันจะเกิดขึ้นเอง ตรงกันข้ามนะครับพระวจนะของพระเจ้ากลับบอกว่ามนุษย์เราเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาประกอบไปด้วยร่างกายหนึ่งละสองก็คือจิตวิญญาณ พระคำของพระเจ้าบันทึกไว้นะครับว่าร่างกายของเราเมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วนะครับว่าอยู่ไม่นานหรอกครับเก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบก็เหลือแล้ว เป็นภาระแก่ลูกหลานละ บ้านผม คุณยายเคยเคยเคยบ่นน้อยใจตัวเองแบบนั้นนะครับญาติของผมเอง บ้านผมเรียกว่าอุ้ยผมเป็นคนเหนือนะครับ เมื่อเมื่อท่านแก่ชราญาติของผมเนี่ยเริ่มบ่นกับลูกหลานแล้วไม่อยากจะอยู่กับลูกหลานละเก้าสิบปีก็เริ่มเบื่อละ สิ่งที่สองที่อยู่ในตัวของมนุษย์นอกจากร่างกายก็คือจิตวิญญาณ ข้อเท็จจริงอันที่สองก็คือว่า ร่างกายของเราเมื่อมันพังลงนะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือจิตวิญญาณ สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนทุกๆคนนะครับเรารู้ดีว่าความตายหมายถึงอะไร เมื่อกี้ผมพูดถึงตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาใช่ไหมครับพระเจ้าสร้างมนุษย์จากดินแล้วก็ใส่ลมหายใจเข้าไปใส่วิญญาณเข้าไปนะครับ ความตายหมายถึงอะไรในมุมมองของคนที่เป็นคริสเตียน จากหนังสือยากอบบทที่สองนะครับ ในข้อที่ยี่สิบหก ความตายสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนะครับคือว่า ด้วยว่ากายอันปราศจากจิตวิญญาณตายแล้วฉันใด ความเชื่ออันปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วฉันนั้น ความตายหมายถึงอะไร ความตายหมายถึงวิญญาณออกจากร่างกายของเรา ผมอยากจะกระตุ้นความคิดข้อเท็จจริงที่สองนี้แหละครับกับพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ข้อเท็จจริงที่สองนี้เมื่อร่างกายของเราพังลงไปแล้ว จิตวิญญาณของเราไม่ได้พังด้วยนะครับ ไม่ได้พังด้วยนะ ถ้าจิตวิญญาณเราไม่ได้พังไปด้วยนะครับคุณยายหรือคุณแม่ลันจวนเนี่ยที่ท่าน ท่านเสียที่เราเรียกว่าท่านสิ้นชีพท่านเสียเนี่ย เพราะว่าร่างกายของท่านใช้มานานแล้ววันหนึ่งเราก็คงจะเป็นแบบท่าน ทุกคน แต่จิตวิญญาณที่ออกไปจากร่างกายเนี่ยครับจะอยู่เป็นนิจนิรันดร์ จะไปที่ไหนล่ะ ฝากทุกท่านไปคิดนะครับ สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเหตุที่เรามาเชื่อพระเจ้ามาเชื่อพระเยซูเพราะเราฝากจิตวิญญาณของเราไว้กับพระเจ้า เมื่อเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว สำหรับคุณยาย ผมเชื่อว่านะครับ วัยขนาดนี้แหละเหมาะกับท่านแล้วครับ อยู่ในโลก อาจจะเป็นสิ่งที่ หนักเกินไปแล้วสำหรับท่าน การกลับไปอยู่กับพระเจ้าคือพระพรที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับคนที่เป็นคริสเตียน ในพระธรรมสดุดีนะครับอยากจะนำพี่น้องอ่านข้อพระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหก ในข้อที่สิบห้า ผมมักจะใช้ข้อนี้บ่อยครั้งนะครับ บทเพลงสรรเสริญสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อที่สิบห้า คนที่เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว บอกแบบนี้ครับ ความตายของประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ คนที่เป็นคริสเตียนไม่กลัวตายพูดง่ายๆเพราะเราฝากจิตวิญญาณของเราไว้กับพระเจ้า คุณยายมาพึ่ง พระเยซูคริสต์มาเชื่อพระเจ้า และท่าน ท่านพึ่งในอำนาจของพระเจ้าว่าเมื่อท่านลาโลกนี้ไปแล้วท่านจะไปอยู่กับพระเจ้า พวกเราเหมือนกันนะครับ อยากให้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของพวกเราที่เป็นคริสเตียนที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรในโลกนี้สำคัญเท่ากับจิตวิญญาณของเราแต่ละคนนะครับรักษาชีวิตของเราติดตามพระเจ้า อย่าทิ้งพระเจ้านะครับ เดินชีวิตให้มันถึงปลายทางแบบคุณยายลำจวนเป็นตัวอย่างให้กับเรา ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบสองนะครับในข้อที่เจ็ด ปัญญาจารย์บทที่สิบสองข้อเจ็ดเมื่อนั้นธุลีดินจะกลับคืนสู่แผ่นดินที่มันจากมา พรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกา เราจะพาเรือนร่างของคุณยายนะครับผมเรียนเชิญทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ถ้าท่านมาได้เราจะพาร่างของคุณยาย ไปที่ วัดสิริพงษ์ที่นี่ไปทำการฌาปนกิจนะครับ วันหนึ่งหลังจากที่ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า เมื่อปีที่แล้วคุณแม่ผมก็เพิ่งเสีย ก็เผาเหมือนกันนะครับ ตอนที่ คือบ้านผมเนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยเขาไม่มีแบบอินเตอร์แบบนี้ผมถือว่านี่วัดอินเตอร์นะครับทางบ้านผมไม่อินเตอร์การเก็บกระดูกเนี่ย ญาติจะต้องไปเก็บเอง ที่นี่จะอาจจะมีสัปเหร่อที่เก็บให้แต่บ้านผมเนี่ยถ้าใครอยากจะได้กระดูกของญาติผู้ใหญ่นะครับคุณจะต้องไปเก็บเองเอาผ้าขาวไป เล่าให้พี่น้องฟังครับว่า วันที่ผมไปเก็บกระดูกของคุณแม่พร้อมกับพี่สาวผมสองคน ไปเองนะครับไม่มีสัปเหร่ออะไรเลยนะ เราก็ดึง ดึง ที่เมนนะครับ ดึงออกมา จากคุณแม่ที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ดันร่างของท่านเข้าไป แล้วก็ผมเองเนี่ยผมจำได้ว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่ปิด ปิด เตาเผาตรงนั้น และผมก็เป็นคนที่ ดึง ดึงเรือเอ่อ เรือร่างที่เหลือแต่กระดูกออกมา โอ้พี่น้องครับหรือแขกผู้มีเกียรติ เราเราเราที่เป็นลูกเราเก็บกระดูกของแม่ไว้ เหลือรู้ไหมได้ได้นิดได้ได้นิดเดียวเท่านั้นเองเราเอาผ้าขาวคลุมไว้ ได้แค่นี้เองครับ จริงๆได้แค่นี้เอง ตอนนี้เรือนร่างคุณแม่ของผมอยู่กับพี่สาว รอวันที่จะเอาไป ไว้ที่บ้านที่เชียงใหม่ เอ๊ะทำไมผมเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟัง นี่คือข้อเท็จจริงอันที่สองครับคือว่าเราทุกคน ร่างกายของเรา สุดท้ายเหลือแค่นี้แหละ จะเป็นกระดูกจะเป็นเถ้าแต่มันจะกลับไปเป็นดินอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าตรงนี้คือจิตวิญญาณของเราแต่ละคน ผมหวังว่านะครับ เราจะคิดถึง ชีวิตของเราให้เยอะ คนที่เป็นคริสเตียนแล้วท่านฝากความเชื่อของท่านไว้ในองค์พระเยซูคริสต์สำหรับแขกนะครับหรือ ท่านผู้มีเกียรติที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าอยากจะรู้เรื่องของพระเจ้ามากขึ้นที่นี่เรามีคนที่แนะนำได้นะครับทำไมเรามาเป็นคริสเตียนทำไมเรามาเชื่อพระเจ้า ผมมีข้อหนึ่งท่านที่รักครับอยากจะอ่าน มีข้อหนึ่งข้อนี้สำคัญจริงๆในหนังสือสองโครินธ์ สองโครินธ์บทที่ห้า ในข้อที่หนึ่ง ข้อนี้บอกแบบนี้ว่าครับ บอกแบบนี้ครับว่า บัดนี้เราอยู่เรารู้อยู่ว่า หากเต็นท์ฝ่ายโลกนี้ที่เราอาศัยอยู่ถูกทำลายลง เราก็มีบ้านจากพระเจ้าคือบ้านนิรันดร์ในสวรรค์ ซึ่งไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ พระวจนะบันทึกไว้ว่าร่างกายที่ผมบอกว่าคุณแม่ของผมเมื่อปีที่แล้วอะครับเมื่อปีกลายเนี่ยที่เราไปเก็บกระดูกของท่านเนี่ยอัฐิของท่านเนี่ยเหลือแค่นี้เนี่ย พระวจนะบอกว่า ภาษาเดิมนะครับที่ใช้เขียนไบเบิลเนี่ยเรียกว่าเต็นท์ เต็นท์ เคยไปเคยไปกางเต็นท์ใช่ไหมครับไปเที่ยวเขาใหญ่ไปเที่ยวทะเลเราไปกางเต็นท์กัน พระคำของพระเจ้าเปรียบเทียบชีวิตของมนุษย์เราเป็นเหมือนกับการไปกางเต็นท์ ทำไมเปรียบเหมือนกับการไปกางเต็นท์ ก็เพราะว่าวันหนึ่งเราจะต้องเก็บเต็นท์นั้นเมื่อมันหมดเวลาของเรา ท่านที่รักครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีข้อเท็จจริงอันที่สองคือเรือนดินหรือร่างกายของเรา กำลังจะค่อยๆพังลง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อเท็จจริงอันแรกอะไรก็ตามที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ข้อเท็จจริงอันที่สอง ร่างกายของเรา แต่ละวันเนี่ยกำลังผุพังลงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิญญาณของเรา ที่พระเจ้าได้ทรง เรียกเรานะครับสุดท้ายครับสุดท้ายนี้สั้นๆอ่าผมใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงสั้นๆข้อเท็จจริงที่สำคัญสำหรับคนที่มาเชื่อพระเจ้าอย่างที่สามก็คือว่า พระวจนะบันทึกไว้ว่าวันหนึ่งเราทุกคน ขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับ เราทุกทุกคนเลย ญาติของเราคนที่เรารู้จัก แม้แต่คุณยายที่ ที่จากเราไป ข้อเท็จจริงอันที่สามคือว่าเราทุกคนจะเป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือความเชื่อของคนที่เป็นคริสเตียนนะครับ เราทุกคนจะเป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่ง ในหนังสือสองโครินธ์บทที่ห้าที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับจะเป็นข้อสุดท้ายในค่ำคืนนี้ ข้อนี้บันทึกไว้แบบนี้นะครับ สองโครินธ์บทที่ห้า ในข้อที่สิบ เพราะพวกเราล้วนต้องเข้าเฝ้าต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ หมายความว่าอะไร คนที่เสียชีวิตไปแล้ววันหนึ่งคุณยายจะเป็นขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นความเชื่อของคนที่เป็นคริสเตียนนะครับเราไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดไปชดใช้กรรมอะไรแบบนี้นะครับในลักษณะของคำสอนด้านศาสนา พระเจ้าสอนว่าพระวจนะที่เป็นข้อเท็จจริงที่คริสเตียนนับถือที่พวกเราที่เชื่อพระเจ้านับถือคือวันหนึ่งญาติของเราคนที่วายชนไปแล้วจะเป็นขึ้นมาอีก เราจะเจอพวกเขาอีก อะไรต่อครับ เพราะเราล้วนต้องเข้าเฝ้าต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งซึ่งสมกับที่เขาได้กระทำอยู่ในกายนี้ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย มีอยู่สองที่ในความเชื่อของคริสเตียนพี่น้องคริสเตียนก็รู้อยู่แล้วนะครับอย่างแรกก็คือว่าไปสวรรค์หรือว่าไปนรกเท่านั้นเอง แต่ปัญหาคืออะไรครับ เราจะอยู่ที่นั่นเป็นนิจนิรันดร์ นี่คือสิ่งที่น่ากลัว ถ้าเราตัดสินใจผิดในการใช้ชีวิตในโลกนี้นะครับโดยไม่ได้คิดใคร่ครวญว่าร่างกายของเราวันหนึ่งก็จะจากไป ไม่ได้เตรียมตัวเองนะครับ ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูบอกนะครับว่าพระองค์ว่าพระองค์เป็นทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตใครที่จะกลับไปถึงพระเจ้าได้ต้องมาเชื่อฟังพระองค์ต้องมาทางพระองค์ พี่น้องที่รักและแขกผู้มีเกียรติครับ ผมจะสรุปคำเทศนาครึ่งชั่วโมงนี้แบบนี้ อย่างที่หนึ่งครับ อย่างที่หนึ่ง ชีวิตในโลกนี้ คุณยาย ที่อยู่ข้างหน้าท่านและอยู่ข้างหน้าผมนี้ ท่านอาจจะไม่มีอะไร ไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวย แต่สิ่งที่ท่านมีมากที่สุดก็คือท่านตัดสินใจถูกต้อง ผมในฐานะของผู้สอนนะครับ สอนไบเบิลสอนพระคำของพระเจ้าผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแม้ว่าท่านไม่มีอะไรในโลกนี้ไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวยไม่มีบ้านหลังใหญ่ไม่มีรถหรูๆแต่เมื่อท่านเลือกวางใจในพระเยซู ท่านได้สิ่งที่ควรค่าแล้ว เพราะอย่างที่สอง เมื่อร่างกายของเราพังลง เหมือนกับที่คุณยายเกิดขึ้นกับคุณยาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของคุณยายและของพวกท่านและของผม อยากจะฝากไว้ประการที่สามครับ พี่น้องคริสเตียนทุกท่าน ที่อยู่ที่นี่และรับชมผ่านทางออนไลน์ แขกผู้มีเกียรติที่มา ลองพิจารณาชีวิตของเราให้ดีนะครับว่าเรามีชีวิตอยู่ ถ้าวันนี้มาถึง ซึ่งเราไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยนะ เราไม่รู้เมื่อไหร่จริงๆครับ เราจะใช้ชีวิตของเรายังไง เมื่อวันที่ร่างกายออกวิญญาณออกจากร่างกาย อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่เราไม่คาดฝัน อาจจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ จิตวิญญาณของเราจะไปที่ไหน คนที่ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ท่านตัดสินใจถูกแล้ว พระเยซูคือทางนั้นที่จะนำท่านและผม ไปถึงชีวิตแท้ ซึ่งอยู่หลังจากเนื้อหนังของเราผุพังลง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ และแขกผู้มีเกียรติครับ